อืมตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้มีปัญหา
นะคดไหม
อือฮึ
คดเอวเนี่ยเออเนี่ยไหม
ตรงนี้มีปัญหาค่ะ
ใช่ ไม่ใช่ว่ามันเยอะเหมือนกันนะตัวเอสนะ
อือฮึ
อืม อืม อืมยิ่งช่วงนี้ก็มี
อืม
นอนดึกด้วยอืม อืมแข็งเป็ดเลย
พ่อรู้จัก
คลายคลายมาเลยอ่า
ลั่นแล้ว
เออเนี่ยใช่บางทีเราแค่คลายก็ลั่นแล้วถูกละ
อ๋อนั่นแหละ
อ่าเตรียมมาได้อีกเตียงจะได้ไม่เสียเวลา อืม อันนั้นตัวใหญ่อะให้อันนั้นก็ได้
อืม
เราสองคนนั้นเดี๋ยวจะมาจัด เอา
So he said you you can adjust.
เอาอะไร อะไรแข็งๆออกหมดเลยอ่าล็อกเก็ตเอาเอากองไว้ก่อนก็ได้อ่า
อืม
ไม่มีจิวเวลรี่นะคะคุณป้า
สร้อยสร้อยอ่า
มีค่ะมีสร้อยค่ะ
สร้อยอ่าสร้อยถวายอาตมาก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
หลวงพ่อถวายอาตมา อ่าโทรศัพท์อะไรออกกันมีอะไรทาใส่ไหมอ่า อืม
คุณป้าระวังสร้อยทอง
กองไว้ ไหม
คุณป้าระวังสร้อยทอง
ระวังสร้อยทองเลย
Can perform on him.
ใส่สร้อยทอง
ใส่สร้อยค่ะ
อืมอ๋อระวังหกนะ
Check.
ไม่ใช่ระวังเราไปบาดเขา
อืม อืม อืม
ท่าสวยไหมท่าสวยไหม
ท่าสวยครับ
ได้รางวัลท่าสวย
เอออันนี้ถ้ากดเป็นงาม
อืมท่าท่ากด
อ่ะเบาๆเบา
อืม อันนอนคว่ำเลย มีผ่าตัดมีอะไรบอก
มีไส้กล่อง
หัวใจ
อ่า
อ่าหัวใจโอเค
Oh,
ๆอ่ะทำท่านี้
he have the fake heart.
ใส่กล่องหัวใจมีแบตเตอรี่หรือเปล่า
ทำด้านนี้
เป็นไส้แบตเตอรี่ครับ
ใส่แบตเตอรี่อ่ะโอเคโอเค
He have battery inside.
slow slowly have battery is uh, uh, battery sometimes can เพราะว่าไปปรับหัวใจให้มันเต้น
ทำด้านนี้
อ่าฮะ
ไวไปจ้าไปใช่ไหมให้มันแบบอันนี้อ่าโอเค
ใช่ครับ
อ่า เนี่ยคนไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นไรอ่า
ใจเย็นๆใส่เข็มขัด
นี่เดี๋ยวจะมาจัดให้ให้เขาคลายหน่อย
He said now, now he will,
อ่านี่มีแบตเตอรี่
he will show you first because the, the heart.
อ่า อ่าใช่ อ่าคนอ่าอ่ะ เช็คเช็คเช็คได้เลย
He want you to start with checking his foot.
อืม ไอคนที่มีบายลูนนะถ้าชัดหัวใจก็มีแบตเตอรี่เนี่ยพวกนี้ต้องระวังหน่อยบางครั้งเดี๋ยวมันชอบตกใจห้องเดี๋ยวแบตเตอรี่มันรุดห้องเนี่ยห้องมันไม่เกี่ยวกันเลยอ่า
บายพาส
เดี๋ยวแบตเตอรี่รุดไปเรื่อยๆเนี่ย
นี่คุณแม่ทราบใช่ไหมคนละมือกันกับหมอเมื่อกี้
ต้องระวังมันต้องมันต้องมันต้องแหง แบบนี้เขามันต้องดึงคอเลยว่าเนี่ยช่วงอกอย่างนี้เขาต้องเบาๆอ่า
โอเคค่ะอ่า
He's pretty good.
พูดนะอันนี้อันนี้อันนี้จะลองหน่อย
อันนี้แบะได้นะ
อ่าอันนี้ยังไง
ลุงลุงแบะได้
A little bit longer here.
แล้วอันนี้ลองตัวเฮียจะลองดูสิ
Mm-hmm.
พระอาจารย์ค่ะอ่าขูดมะพร้าวแล้วอะไรแล้ว
อ่าแล้วนี่อันเท้าคลายข้างหลังให้หมดเลยเดี๋ยว
อ๋ออ่า ปัดรังควาน
อ่าใช่ โอเคเช็ค
อืม
เนี่ยดูอันนี้หัวใจเนี่ยอันนี้เป๊ะเลยมั้ยนี่เกี่ยวกับหัวใจวะตรงนี้ This is for the heart problem, you see. You can see the very up นะ
Mm-hmm. Mm.
อ่า
อ๋อถ้าเหมือนปีเตอร์เลยครบตรงเนี้ยปีเตอร์ก็ได้ตรงนี้
เออเนี่ย เนี่ยหัวใจเนี่ยอันนี้หัวใจน่าจะได้แล้วความดันอะไรอย่างมีเบาหวานด้วยป่ะ
มีครับ
มีค่ะ
เออครบเลยว่า
โอ้มันจะมา
ครบ
มันจะมาสูตร
สามพี่น้องกันว่าเนี่ยเออ
ความดันเบาหวาน
Heart condition, blood pressure and diabetes, he have all of it.
เออเนี่ย ถ้าความดันหัวใจเบาหวานนะครบชุดละแสดง
ทำอะไรละ
อ๋อ
ว่า
ครบชุด
ปัดรังควานเสร็จละ
อืม
แล้วทำไงต่อนะ
ครบเลยสามพี่น้อง
Yeah.
พระอาจารย์อ่าปัดรังควานเสร็จแล้วค่ะ
นะปัดละครเสร็จแล้วอ่ะนอนหงายได้ป่ะเดี๋ยวจะมาจัดให้ก่อนเดี๋ยวเราเป็นมือเรา
อ่าเดี๋ยวหนูเอาหมอนให้
You can can say
Mm.
เดี๋ยวใส่จอ
slow slow อืมอ่ะเดี๋ยวจะมาจัดให้นะ เอาหมอนนี่นะ
ป้าใส่แมสหน่อยเนาะ
โอเค
เพราะว่าพระอาจารย์จะใกล้ ใกล้หน้า
ดูนะบางทีเราเราเราเอาผสมกันแล้วนะไม่ต้องเอาหมดกันนะเดี๋ยว เอายกหัวขึ้นหน่อย ยกมือขึ้น ออกแรงสู้ ออกแรงสู้ มือไว้ที่ท้อง คุณป้าเท่าไหร่ห้าสิบเท่าไหร่ล่ะ
ห้าสิบแปดค่ะ
ห้าสิบแปดโอ้ยังหนุ่มอยู่นะแต่มาว่าห้าสิบเอ็ด
แน่ ปากหวานไม่หนี
เนี่ยนั่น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 นั่งนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ได้กินแกงห่ออีกแล้วนะ
พระอาจารย์อ้อนทิพย์พระอาจารย์อ้อนทิพย์
นะโอเค อืมนะ โอเค อ่า
อู้หวานตรงนี้
อ่า ปากหวานแต่ทักแรงน่าดูเลยวะ ไม่สบายโอเคอืม
สบายสบายนะคะ
มือเนี่ยเราไว้แบบนี้ถ้าเราถนัดนะ เราไว้แบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราถนัด โอเคออกแรงสู้ ไว้ สู้ มีแฮงก่อน
มีแห้ง
ข้างนี้ยังมีแฮงเอาแฮงสู้
<laughs> ไม่มี
นะต่างกันนะ แล้วนี่อยู่จังหวัดไหนนี่
สุพรรณค่ะ
อ๋อคนสุพรรณนะ
ค่ะ
โอเคก็สบายนะ โอเคยกมือขึ้น โอเค
มีแรงละ
มีแฮงแล้วข้างนี้
มีแรง
โอเคอ่ะยกขาขึ้น มันสูงไปสี่สิบห้าองศาออกแฮง
ต้านต้าน
เอ้ยไม่ได้
อืมโอเค นี่ข้างนี้ โอเคโอเคนอนตะแคง
ต้านต้าน
ตะแคงมาทางนี้
ตะแคงป้า
นอนหินนอนหิน นอนหินไม่หินนอนหิน
เกิดขึ้นเห็นจะเออขึ้นไปเห็น
เขาคนสุพรรณ
ขยับไปหาทางไหน
เราเราลืมเราก็
ไปสบาย
อู้เหนือเต็มที่เลย
ป้าแหงนหน้าป้าป้าป้าแหงนหน้าเออ
อ่า อ่าเก่ง
โอ้ย
อืมโอเคนอนหงาย
ไปได้
โอเคยกขาขึ้นออกแฮงสู้ มีแฮงก่อน
มีแห้งขึ้นมีแห้งหน่อย
ข้างนี้ ออกแฮงสู้
ลง
อ่า
ไม่
แล้ว
มีแฮงไปข้างข้างหนึ่ง
ได้
อ่าขยับมาขาขยับมาขา
เนี่ย
โอเคโอเคไปสบาย
แหงนมาให้ป้าแหงนมาแหงนหน้าแหงนหน้าเออ
โอ้โหข้างข้าง โอ้โหตั้ง
ป้าแข็งนะเออป้าแข็งนะ
แข็งมากแอวอ่าน้ำหงาย
โอเค
โอเคสู้ ดีป่ะ
ดีแล้วดีขึ้น
แค่นี้อ่ะ
เคสนี้หนักนะดูเหมือนจะง่ายๆนะ
โอเค อ่า โอเคอ่ะมาดึงนิ้วใครจะดึง
อ่ามาดูท่านี้อ่ะ
อืม อืมอ่าจิ้ม
ทำนะคะ
อ่าอ่า
อืม
เอาปีดึง
เอาไปแล้วมันอ่ะ
มันดึงคนเดียวคนเดียว
ดึงคนฟังอ่ะ
อ่ะ เขย่าเขย่ากันอันที่เนี่ยที่ ดึงนิ้วถ้าดึงมาลั่นนี่มันสำเร็จ วิชาดัชนี
กดดันเลยตอนนี้กดดัน
นะ เพราะว่าแล้วก็สังเกตหมู่ที่ความดันเบาหวานหัวใจนี่ดูต้นไหนที่หันมาเข้ามาปุ๊บเราสามารถเห็นได้ไหนบอกว่า
คองุ้ม
บอกเปิ้ลหาถามเปิ้ลนะ
อ๋อ
เทินเทิน
นะ
So uh
เทิน
to to know that about blood pressure, heart condition or diabetes, uh, do you realize that where you have to look for the
มัน เดิม
นั่งนั่งไงนั่ง ไง
notice right away that they have those problems?
มันง่าย ฮะ
หัวใจโอเคไหมคะ
อ๋อว่าเขายังเหมือนตันยกเขาเตี้ยไงเขาเตียวเข้ามาเราเห็นแล้วอยู่ที่ไหน
อ๋อ If like if uh, if they just walk in, we haven't touched their body yet.
Oh,
So you like how how do you gonna know?
ค่ะฟังพี่เป็นอะไร
I have to ask him? I don't know.
เขาบอกว่าก็ถามเขา สิ
I don't know.
อ๋อ
ตอบง่ายอยู่นะ
นี่ เนี่ยเนี่ย
Here.
no hand
อ๋อไม่มีผม
Oh.
เออ ถ้า no hand no อะไรเนี่ย
No hair.
no hand no เนี่ยอันนี้จะมีเป็นกรรมพันธุ์
No hair
อ๋
อืม
อ่าความดันเบาหวานหัวใจเนี่ยเป็นกรรมพันธุ์
อ
No hair
อ่า
Huh.
อันนี้เป็นโรคกรรมพันธุ์พ่อเป็นไหมเป็นนะ
เป็นหมดค่ะ
ไม่เป็นพ่อเป็น
ไม่เป็น
อ่าแม่
หลานเพราะ
แม่
บอกเป็น
ครับเบาหวานอะไรพวกนี้
เป็นเบาหวาน
อ่า
เป็นเป็นเป็น
ค่ะเป็นเบาหวานความดัน
เห็นไหมเป็นเห็นไหมมันเป็น
เบาหวานความดัน
แต่ว่า
ความดัน
เป็นหมด
หัวล้านไม่เป็น
เนี่ยพวกเนี้ย
หัวล้านไม่เป็น
เออหัวล้านไม่เป็น
หัวล้าน
นะคะ
พ่อไม่หัวล้านเนี่ยเอง
ไม่หัวล้านนะ
ไม่มีใครหัวล้านค่ะนี่ก็
เหรอ
พ่อก็สุพรรณนะคน
อืม
โอเค
สุพรรณนะ
พอสบายอ่าอย่างกับคนอันเนี้ย
ทีนี้แล้วไปไหนต่อ
บอกว่าถ้าคนมีปัญหาพวกเนี้ยมาแบบเบาหวานความดันหัวใจแล้วคนแก่คนนี้เราทำบูโดก่อน
เอา taste ไฟ
เราทำบูโดก่อน
โอ้ like here
ไม่ต้องใช้กำลังก็ได้ไม่เป็นไรสลับข้างละ
สลับข้างนะ
สลับอ่าใช่ขยับขากันขยับ
สองข้างอ่ะพี่ฝั่งนี้
โอเคค่ะ
ขากัน เราเราทำเราทำบูโดก่อนแล้วค่อยมาจัดกระดูก แต่จัดได้ไหมแต่ทำเบาๆไม่ต้องทำแรง อันอันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่ละ
หกสิบเอ็ดครับ
โอ้หน้าต่างกันกี่คนกี่ปีเนี่ย
สามสี่
ตั้งที่สี่
อืมอืมดีอยู่เนี่ย
นะ
ลั่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหมดเลยอ่ะ
ช่วง T T one to T twelve block ค่ะ
ฮะ
C one to C twelve block
ลองให้อันนี้ดึงเลยสิอันนี้ดึงดังนะไปดึงหน่อย
T T เอ่อ
ลองดึงหน่อยดึงหน่อย
อ๋อหนูดึงอ๋อ
อ่า นี่เขย่าเขย่า
T one to T eight T seven แล้วก็ T eight to เอ่อ T twelve block แล้วก็ lumbar
อืม
อันนี้เขาดึงแล้วมันก็ไม่ดังต้องดึงข้างนี้อีกข้างนึงบอก
โอเค
อืมไม่นะ
อ๋อหนูก็ดังดัง
นะ
อ๋อ
ดังแต่นิ้วก้อยดังแต่นิ้ว
ดังหมดนะ
เอ่อ
ก้อย
แสดงว่าดังไม่ดังหมดใช่ไหม
coccyx ดี
ไม่ดังค่ะ
เห็นไหม
coccyx ดีค่ะ lumbar ดีค่ะแต่ว่า
เห็นไหม
clavicle
อ๋อ
เห็นไหม เห็นไหม
อ้าวเอาดังหมดเลย
โอ้
เห็นไหม
อ่ะพี่
ดังหมดเลยจะว่าเขาอีก
เออเนี่ยไหมโอเคมาดึงนี่เขย่า
เรียนไม่จบสองคนแล้ว
ไม่จบแล้ว
เรียนไม่จบเลย
เรียนไม่จบแต่พรุ่งนี้มาใหม่
พรุ่งนี้มาอีก
นิ้วก้อยยังดึงไม่ดังเลย
ไม่ขยับกันเหรอ
เอาขยับ
อ่าเขย่าเขย่า อืมอันนี้ก็ติดเนี่ยอันนี้
ถ้าอาจารย์ดึงติดแสดงว่าติดแล้วล่ะค่ะไม่เกี่ยวกับพวกหนูนะคะ พวกหนูทำท่าง่ายๆให้ป้าแต่อาจารย์จะทำท่าที่มันสำคัญนะ
เนี่ยอันนี้คอก็ไม่ค่อยดัง อ่าดังแล้วเห็นไหม ให้ถูกป๊อกเอากดเนี่ย
น่าลั่นเลยค่ะ
ผมว่าถ้าคนอะไรนะคนมีโรคเยอะๆอะไรเยอะๆเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เยอะเราพยายามเน้นเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาเขาก็จะสบายแหละ
มันโล่งนะ
ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ไม่ดังเลย
อ่าไม่เป็นไรค่ะป้าจุดมือกดกดไว้นะคะ
อืม
อ่า
นี่ นี่ นี่มันมาล่างแล้วนะ เออเนี่ยเนี่ยข้อสิบ โอ้นี่ก้นกบไม่เคยดี ไม่ดังไม่เป็นไร
อันนี้หนูดังนิ้วสองนิ้ว
นี่เลย นี่
อ๋อหักเอา
นี่
โอ้มือบาด
อ๋อบาดหายแล้ว
อืม อืม
ได้แล้วนะ
อืม
ไม่ลั่นค่ะอาจารย์ลั่นนิ้วเดียว
อ่า อ่านิดเดียวอ่ะแล้วลองไปดึงอีกทีเนี่ย
เอาหนู
อืม
อืมอืมดังหมดเลย อันนี้ เอามือมาจับที่ท้ายทอยนี่ นี่เอาข้าง
เอ๊ะไม่ดังเนาะ
เอาอ้อมมันทำอืม
ไม่ดัง
อืม
โอเคอ่ะ
ไม่ดังไม่ดัง
ดังไหม
ไม่ลั่น
อ่าโอเคนอนคว่ำเลยเอาท่าตุรกีมือประสานท้ายทอยนี่
ผ้าไหมผ้าเนาะ
มาตุรกี
ผ้าผ้า
ผีเสื้ออีก
อ๋อตุรกีไม่ใช้
อ๋อป้าทำนี้ค่ะ
ทำไมคะ
เอ่อ
เอามือประสาน
ถอยลงหน่อยถอยลงหน่อย
นี่
ท้ายทอย
ป้าทำอย่างนี้นะเพราะป้า
นะคะ
อ่าถูกต้องแล้วค่ะ
เห็นซองหนูไหมแล้วด้าน
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็เอาหัวลงแค่นั้นเองอ่ะ
ปากจับ เออ
เอาหัวทิ่มกันเอาหัวทิ่มกันเอาแขนเข้าไปข้างในหน่อย
เอาหัวเอาหัวลงเมื่อกี้ถูกแล้วค่ะแล้วก็ใช้หัวทิ่มโอ้โทษ
เออ
อ่า
นะคะหัวทิ่มลงอ่า
ทิ่มลงไหมด้วยหัวทิ่มลงอ่าอ้าปากอ้าปากด้วย
ขาทิ่มแล้วค่ะ
อ้าปากนะคะ
อ้าปากค่ะ
อ้าปากด้วย
ก็
อืม ลั่นไหม
ลั่น
ต้องถามป้าป้าลั่นไหม
อันนี้ก่อน
อ่
อืม
อ่าอีกรอบหนึ่ง
าอีกรอบ
ไม่ยังไม่รู้สึกเลยค่ะ
รอบอ้าปากเยอะๆนะอยากจะกั้นหายใจอ้า อืม
ไม่ค่อยลั่นเนาะ
อ่าเอามือวางแล้วก็คลายอีกรอบหนึ่ง
ลั่นนิดเดียว โอเคค่ะ
ตึงๆตรงไหนเราเช็คกระดูกด้วยมือวางเลย
อ่านอน
ท่าตัว
หน้าตรง
หน้าท่าตัว
อ่ะจับคอหน่อย อ่ะอันนี้สอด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 ใต้ท้อง อ่าแต่ไม่ใช่ใต้ใต้เอวโอเค
ตรงนี้ยังติด
อ่าลองดูซิว่าตรงหรือยัง
ข้างบนข้างบนดีขึ้นแล้วค่ะแต่
ไม่ที่ที่ที่มันคดเมื่อกี้ไงอ่านี่เลย
อันนี้อันนี้ดีแต่ว่าตรงนั้นยังอยู่ข้างตรงเอวยังคดอยู่
อืม ตรงแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ตรงเอวตรง
เออตรงตรงเอวติดหน่อย
ก็โอเคแต่เอวมันไม่ขึ้นหลังแต่มัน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 แนวตรงแนวดีขึ้นละ you you can check again
อืมนะ
แล้วก็คลายๆก็แน่นอน
อืมโอเคเดี๋ยวเราคลายให้ ได้หายใจออกไหมคะมีผ้าติด
ออกค่ะ
ถ้าเรานอนคว่ำไม่ต้องใส่ผ้าก็ได้ค่ะป้าเมื่อกี้เรานอนหงายเฉยๆมันติด
โอเคค่ะ
นะ better อ่ะ
ค่ะ
Yeah. Better ละมันมันตรงไป
That means
before มันแต่ละเออ
Yep, up top here, it was.
yeah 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 before มัน
อืม ตรงนะคะป้าตะกี้มันเป็นตัว S
อืมนั่นเห็นไหม
หนูคลายอีกรอบนะป้านะ
แล้ว ต้องผมตองกับ
ค่ะ
นะของเราโอเคอยู่อืมของเรานี่จะช่วงนี้มันจะหลังเต่า
เหรอ
เราไม่เราไม่ได้ไปท่าผีเสื้อเลย
มันโก่ง ช่วงหลังมันโก่งอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตะกี้หนูทำอะไร เอาออกเหรอปัดเป่า
วัดเป่าเฉยๆแล้วก็หงายท้องหงายหงายเลยเมื่อกี้เลยไม่
โอเคพอสบาย แล้วหลับดีไหมเนี่ย
นะ
ได้ทำยังไม่ทำท่า
หลับดีไหม
ไม่ค่อยดีครับ
ผีเสื้ออาจารย์ให้มา
ไม่ค่อยดีหลับไม่ค่อยลึกเนาะหลับตื่นฉี่มากี่ครั้ง
ครับ โอ้ยสามสี่ครั้งแล้วครับ
โอ้สามสี่ครั้งเลยอ่ะ
ตีสองตีหนึ่งฟ้าก็ตื่นแล้วตีสี่ตื่นอีก
อ๋อ
อ่ะทำฝั่งนี้
โอเคไปสบายไปสบายเลยโอเคเราไม่ได้ทำอะไรเบาๆอืมไปสบาย
อาจารย์ท่าผีเสื้อเลยนะ
อืมเห็นไหมได้เออก็เราคล้ายๆแล้วก็ผีเสื้อเก็บสุดท้าย
ผีเสื้อเนาะ
กดจุดเวจงให้หน่อย จริงจริงเลย
ทำกัน
อืม อาจารย์อาจารย์เขียน
เข้าปากนะ
อย่างกับเนี่ยเขามีอะไรนะแบตเตอรี่แบตอะไรเราก็ไม่ต้องทำแรง อ่าก็แค่อันนี้ พิธีพิธีพอละอ่าไม่ต้องออกแรงนะ อืม อืม
อาจารย์ว่าจุดเหมยจงอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ตรงเอวสิ เข้าพับอ่ะ
อ๋อโอเคหนูเข้าใจละ
อืม นี่ for the have to
เดี๋ยวนะ
heart problem not do you don't do too very big
เนี่ยตัวนี้
Hmm.
นะ
ไป
ลองเนี่ย
ดูไหน
นะฮะ
อย่างนี้นะ
ลองนี่อ่ะแล้วมันเต้น
ลองเนี่ยทำได้ครับ
ทำได้เลยอ่ะ
มันเป็นแบตเตอรี่ครับ
โอ้ละอ๋อ โอเคนอนตะแคง อ่า โอเคขยับมาริม
ป้าเจ็บหน่อยนะ
ค่ะ
ตรงนี้มันจะได้ซ่อมเอวป้า
หลวงพ่อก็จะมาบายพาสมา อ่าบายพาสมา
ผมหัวใจมันเต้นอ่อนไงแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อ เดี๋ยวเก่งไปสบาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคข้างหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข้างนี้
เจ็บไหมป้า
นิดนึงค่ะ
เจ็บนิดนึงโอ้โหแทงคอหมูนะป้า
ดูเพดานดูเพดาน
อืมลั่นเลย
อืม อืม
อืม
เจ็บหน่อยนะคะป้า
อืมกูดเลยกูด
ค่ะ
อาจารย์ผมจะออกไปข้างนอกอาจารย์อาจารย์จะเอาเอาอะไรไหม
ครับ
มีอะไรต้องการไหม
ไม่รู้จะเอาอะไรไม่มีอะไรครับได้อยู่อาจารย์ไปส่งอะไรฮะ
อ๋อพอดีจะไปซื้อของหน่อยครับ
ครับไม่ไม่ไม่เอาอะไรฮะโอเคโอเคเชิญน้องกล้องอีกทีนึง อืม
ฟัง
ป้าโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อืม หน้าลงดู เอาแฮนด์เอาไปสบาย เมื่อกี้สั้นยาวไหม
อืม
ไม่เท่าเลยนะ
เอาละ
อันนั้นเท่ายัง
ยังไม่ได้เช็ค
เช็คดูสิ
ไม่โยงอยู่
เตอร์นะ อืมเนี่ย I can check again. อืม เอาเบาขึ้นไหม
ครับ ครับ
โล่งขึ้นนะ
ครับแล้ว
อืมดู can check again.
คุกครับไปไหนคุกแล้ว
อืม เพราะว่ามันจับแรงไม่ได้แค่กลัวนี่ อันนี้เอาผีเสื้อยัง
เสียแล้ว
เสื้ออะไรลั่นไหมไม่ลั่นเลยนะเพราะมันตุรกีตุรกีลั่นปุ๊บเลยไหม
ไม่ลั่น โอเคลั่น
อืม อืม เดี๋ยวถ้าปากเลยนะ
ค่ะ
นะครับ โหแข็ง
ป้าต้องมาอีกหลายรอบแล้วป่ะ <laughs> รอบนี้รอบเดียวมันไม่ลั่นเลย แน่นนะ
ใช่อ่าเอวไม่ค่อยดี ยืนยืนผับอาหารเยอะ
ตรงนี้จิ้มเลยอาจารย์แบบแน่นมาก
ใช่นั่นแหละมันยืนเยอะไงเอวใช่ไหมน่องเนี่ย อ่าลองลุกยืน
อ่ะขอเช็ดเช็ดแป๊บเช็ดป้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนได้แป๊บเลย อ่าเข้าแล้ว ต้องแบกออกข้างๆกันนะ
ไม่ได้
ได้หนึ่ง
ไม่ไป
มันแข็งหน่อยมันจะแข็งจะเข้ากันไหม โอเค อ่าลองลุกยืนขึ้นมา
ค่อยๆนะป้าตอนตะแคงตะแคงมันป้าแล้วก็ค่อยๆพยุงตัวยกขึ้นเราตะแคงก่อน
อ่า
เราตะแคงก่อนอ่าแล้วค่อยๆออกมาอ่าแล้วค่อยๆพยุงขึ้น
อ่าลุกยืนขึ้น
Good job ถ้าลุกท่านี้นะคะเวลาหลับกลางคืนตื่นเช้ามาทำท่านี้
อ่าโอเค ชูอะไรดิ
ทีนี้ก็
อืม
ลุกขึ้นแล้วก็ยืดตัวเลยค่ะ
อ่ะ
ยืดขึ้นเลย แล้วก็ยืดเลย
อ่าลุกยืนขึ้น
หายใจออกเลยค่ะ ลมออกข้างนะคะป้า ปล่อยปล่อยแล้วก็โอเคค่ะหายใจเข้า
Is uh, he have operation นะ you don't เออแบบเขาจะเฮ้ย
อืม
แล้วก็หายใจออกปล่อย
อืม
ทำสามรอบเลยค่ะ
ดูดูแคนดูบัดดูซอบซอบอ่าหายใจลึกขึ้นนะลึก
อืม
สามรอบหายใจ
โอเคไหมคะ
เบาไหมเบาไหม
ต้องถามป้าค่ะป้ารู้สึก
เบา
ฮะโล่งไหมลองขยับดูสิ
ดีขึ้นไหม
ครับ
อืม โอ้ยพอดีเลยมีเรียนจบปุ๊บมี study เลยเนี่ยเนี่ย